แล้วก็ขาดไม่ได้ต้นหอม เอ้ยไม่ใช่ผักชีผักชีผักชีเดี๋ยวเองจะเอารากมาดาน สวัสดีจ้าวันนี้เองจะมาทำน้ำจิ้มก็ติดกระแสลิซ่านิดนึงเนาะเออเองก็จะมาทำน้ำจิ้มแบบ ที่เองเข้าใจและเองชอบกินแบบไหนเองทำแบบนั้นเนาะนี่อย่างอย่างมีส่วนผสมต่อไปนี้เนาะพริกพริกเม็ดใหญ่กับพริกชี้ฟ้าเด้อผสมกันเพราะว่าถ้าอย่างเดียวมันจะไม่ ไม่มีสีสันมันจะไม่สวยเอาสองอย่างความเผ็ดกับความสีมันจะได้สวยๆพริกชี้ฟ้ากับพริกเม็ดใหญ่อันนี้น้ำตาลมะพร้าวประมาณโลนึงแป้งข้าวโพดเองประมาณสามช้อนเด้อแป้งข้าวโพดเองสามช้อน เกลือ หนึ่งช้อนหัวหอมหอมทอดเองนี่นี่แหละประมาณครึ่งถ้วยน้ำปลาสองช้อนเพื่อให้กลิ่นมันหอมเองต้องเอาน้ำปลาอย่างดีนะมันจะได้หอมหอมเด้อน้ำมะขามเปียกอย่างนี้กะว่าทำหลายๆนี่แล้วขาดไม่ได้ผักชีเดี๋ยวเองจะมาหั่นเอารากมันใส่มะเขือเทศนี่เอาสี่ห้าลูกเลยเด้อนี่ขาดไม่ได้อีกอย่างน้ำกระเทียมดองเอามาเป็นขวดเอ้เป็นกับแก้วๆอย่างนี้เลยนี่แก้วๆอย่างนี้เลยเด้อเองจะไปเอาทั้งน้ำทั้งเนื้อมันนี่แหละ บดลงกัน ขาดไม่ได้ผงนัว ถ้ามันขาดเดี๋ยวมันจี้ไม่อร่อยนะเนาะเนี่ยขาดไม่ได้ผงนัวผงนัว ไปเองไปทำกันเนาะเองที่ไปทำน้ำจิ้มลูกชิ้นลิซ่ากันเนี่ยเดี๋ยวมันจะตกเทรน เองที่มาบดพริกกันก่อนเนาะนี่ เอาพริกลงไปบดก่อนแล้วก็ เอานี่ลงไปใส่เลยเนาะนี่ มันจะได้ไม่ กินฟุ้งกระจายเนาะใส่ลงไปเลยอืม ทุกอย่างพร้อมบดไปเลยเออนี่หอมเด้อใส่ลงไปเลย เกลือลง เองก็จะมาบดกันเนาะนี่ บด ให้มันเข้าๆกันสักหน่อยเดี๋ยวเองที่ใส่น้ำกระเทียมดองเนาะเนี่ย น้ำกระเทียมดองเองใส่หมดแก้วเลยเนาะเองจะไปใส่ เองที่เอาน้ำตาลลงไป ให้มันละลายก่อนเนาะ น้ำตาลมะพร้าวอ่ะ ให้มันละลายก่อน รอมันแป๊บนึงให้มันละลายก่อน ไฟไม่ต้องแรงเนื้อไฟอ่อนๆปานกลางปานกลาง ไม่ต้องเอาไฟแรงหลาย มันจิ้มใหม่ พอมันละลายละลายแล้วนะเองก็เอาน้ำมะขามลงไปเลยเนาะ น้ำมะขาม คุยาหก น้ำมะขามเองก็เปิดไฟให้มันแรงได้ทีนี้ เองก็จะเอาพริกลงไปแล้วเนาะเนี่ย พริกเองบะป่นเอ ปั่นเมื่อกี้นี่เนาะ มันก็จะลงไปเลย เทลงไปเลย ได้มันเนาะ น้ำปลาด้วยน้ำปลาพอเองเทน้ำปลาลงไปแล้วมันยิ่งหอมเนาะ โหสีสันสวยงามเลยเด้อนี่อืมไม่เสียที่เกาะติดลิซ่าเนาะอืมหอมหอมหอม สีก็สวยต่างหากเนี่ยสีสันสวยงามเองก็จะมาใส่แป้งข้าวโพดเนาะเองก็ไม่ใส่แป้งข้าวโพดเนาะนี่เนาะ นี่ค่อยๆเทไปเองก็ค่อยๆคนไปเนาะอืม มันจะทำให้เองเวลาจิ้มลูกชิ้นอ่ะมันจะได้เกาะกับลูกชิ้นดีเนาะเนี่ยหอมมากเลยโอ้โห สวยงามสวยงาม น่ากินมากเลย โอ้โหสีสันสวยงาม เนี่ยมันจะหนืดเนี่ย มันจะเกาะติดกับลูกชิ้นดีเนี่ย ใส่แป้งข้าวโพด ทำให้หนืดแล้วก็ติดลูกชิ้นดี ก็ลูกชิ้นแล้วเองจิ้มลงไปเนาะเนี่ยเองก็จะมาทอดลูกชิ้นกันเนาะอืม อืม อ่ามากินกันเนาะ รสชาติ จีแบบ แซ่บ มากขนาดไหน อืม อย่างอร่อยอย่างอร่อยลืมพูดเลย อืม ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ดาเด้อนี่ไปกินบุรีรัมย์แล้วมากินโคราชดังเด้อเนี่ยเนี่ย น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยคือกันนะเนี่ย ของโคราชก็อร่อยเด้อเนี่ยเนี่ย น้ำจิ้มสุดยอดเลย ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ดาเด้อ กดไลค์กดกระดิ่งนะ อือหือสุดยอดสุดยอด